Audio Jungle. Audio Jungle.
หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เพิ่มเสน่ห์ด้วยมารยาทนะคะ 6.1 นะคะ มารยาทในการปฏิบัติตนนะคะ การต้อนรับนะคะ การต้อนรับหมายถึงอะไรคะ นักเรียนดูตามรูปนะคะ การต้อนรับหมายถึงการรับรองนะคะ การแสดงความเคารพนะคะ การกล่าวทักทายแก่ผู้ที่มาเยือนนะคะ นักเรียนควรไหว้บิดามารดา หรือญาติผู้ใหญ่นะคะ ที่บ้านก่อนที่จะออกไปโรงเรียนทุกวันนะคะ และเมื่อกลับจากโรงเรียนนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนควรไหว้บิดามารดานะคะ และญาติผู้ใหญ่นะคะ ที่บ้านทันทีหลังจากกลับมาถึงนะคะ หรือหลังจากกลับมาแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะกลับมาที่หลังนักเรียนนะคะ อาจจะมีความเหนื่อยล้าในการทำงานนะคะ นักเรียนก็ควรที่จะ ดูแลให้ท่านได้พักผ่อนนะคะ และจัดเครื่องดื่มมาบริการนะคะ ทีนี้นี่มารยาทนะคะ มารยาทในการทำน้ำดื่มนะคะ มีหลายประเภทนะคะ ทีนี้มารยาทนะคะในการรับประทานอาหารนะคะ มารยาทในการรับประทานอาหารนั้นควร ปฏิบัติอย่างมีมารยาทให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนั้นมีวัฒนธรรมการทานอาหารที่ไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นควรศึกษาล่วงหน้านะคะ ว่าจะไปรับประทานอาหารแบบใดนะคะ เนื่องในโอกาสใดนะคะ นอกจากนี้นะคะ มารยาทบนโต๊ะอาหารแล้วควรจะแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสนั้นๆด้วยนะคะ บางครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไปงานเลี้ยงก็ต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับงานเลี้ยงนะคะ หรือถ้าเป็นงานสังสรรค์งานปาร์ตี้ธรรมดาก็ควรแต่งตัวให้มันเหมาะสมสุภาพกับสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ รวมถึงมีมารยาทบนโต๊ะอาหารด้วยนะคะ